สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเกมที่ 5 ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 21 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โบโลญญาเปิดบ้านเสมอกับเจนัวไป 2-2 ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากแอลลอนฮิกกี้และก็มาโกอานาโตวิชส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากทางมาเทียเดสโตและก็โดมินิโกคริสซิโต ไปที่อตาลันตาก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะซาสโซโลไป 2-1 เกมนี้เนี่ยอตาลันตาได้ 2 ประตูจากโรบินกูเซนแล้วก็ดาวิเดซาปากอสตาส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากโดมินิโกเบลาดี แล้วก็ฟิออเรนติน่าครับเปิดบ้านแพ้กับอินเตอร์มิลานไป 1-3 เจ้าบ้านเนี่ยนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากริคาโดซอตทิลครับแต่ว่าทีมเยือนยิงแซง3ลูกรวดจากมาเตโอดาเมียนเอดินเชโกแล้วก็อีวานเปเรซิก นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้อินเตอร์อยู่ที่ 1 ครับมี 13 คะแนน อันดับ 2 นาโปลีมี 12 อันดับ 3 แล้วก็ 4 เป็นมิลานกับอตาลันตามีทีมละ 10 อันดับ 5-6 ครับโรม่ากับฟิออมีทีมละ 9 อันดับ 7 โบโลญญามี 8 อันดับ 8 แล้วก็ 9 อย่างลาซิโอกับอูดิเซ่มีทีมละ 7 อันดับที่ 10 เป็นโตริโนมี 6 คะแนน อันดับ 11 ซามโดเรียมี 5 อันดับ 12 ถึงอันดับ 14 ครับสเปเซียซาสซูโอโลเจนัวมีทีมละ 4 คะแนน อันดับ 15 ถึงอันดับที่ 17 ครับเวโรนาเอมโปลีเวเนเซียตามอันดับมีทีมละ 3 คะแนน อันดับ 18 แล้วก็ 19 เป็นยูเวนตุสกับกายาลีมีทีมละ 2 แล้วก็อันดับสุดท้ายซาแลนิตาน่าครับมี 0 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นซิโรอิมโมบิเล่ของลาซิโอที่ยิงไป 5 ประตู ส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้ครับก็จะมีซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจอเวโรนาสเปเซียพบยูเวนตุสเอซีมิลานจะพบเวเนเซียแล้วก็กายาลีพบกับเอมโปลี ส่วนคืนวันพฤหัสที่ 23 กันยายนยังมีอีก 3 คู่นะฮะซามโดเรียเปิดบ้านเจอนาโปลีโตริโนพบลาซิโอแล้วก็โรม่าจะเล่นกับทางอูดิเนเซ่